ก็รู้สึกตื่นเต้นครับที่ได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากห่างไปประมาณ 2 ปีครับ ก็ เที่ยวนี้ก็จัดในไทยด้วยครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ ยินดีมากๆครับที่ได้เป็นเจ้าภาพก็ถือว่า พยายามเล่นให้เต็มที่สนุกกับเกมครับ
กับผลงาน performance เราในปีนี้ถือว่าค่อนข้างระดับดีเยี่ยมนะครับ ในการแข่งขันเอเชียนทัวร์เรามีความรู้สึกหรือว่าเตรียมพร้อมยังไงบ้าง
จริงๆแมตช์นี้ก็ตั้งเป้าแค่ผ่านตัดตัวครับเพื่อที่จะไม่กดดันตัวเองครับเพราะว่าเราทำได้ดีมาหลายแมตช์แล้วครับก็พยายามเล่นให้สนุกครับแล้วก็ หาประสบการณ์ใหม่ๆจากนักกอล์ฟ ต่างประเทศครับก็พยายามศึกษาพยายามพัฒนาตัวเองตลอดครับ
ครับ แล้วมีจุดไหนที่เราต้องมีปรับปรุงเล็กน้อยอะไรไหมครับ เรื่องในการเล่นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆช่วงหลังก็มีต้องปรับปรุงเรื่องระยะครับก็อยากได้ ระยะที่เพิ่มขึ้นเพื่อในการเล่นที่ง่ายขึ้นนะครับก็พยายามทำตรงนี้อยู่ครับก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
หลังจากที่ลงไปซ้อมรอบ practice round แล้วนะครับ รู้สึกไงบ้างกับ condition สนามที่เขาเตรียมไว้ให้ในการแข่งขัน
ก็เที่ยวนี้มาก็ สนามค่อนข้างเปลี่ยนจากเดิมครับก็กรีนค่อนข้าง firm ขึ้นครับแล้วก็ กรีนค่อนข้างดีขึ้นครับ แล้วก็มีทิศทางลมครับที่เปลี่ยนจากเที่ยวที่แล้วครับบางหลุมที่เคยตีทวนลมก็เป็นตามลม บางหลุมที่เคยตีตามลมก็ทวนลมก็ต้องปรับแผนกันใหม่ครับ
ครับช่วยฝากแฟนๆกอล์ฟชาวไทยแล้วก็แฟนเอเชียนทัวร์ติดตามเรา แล้วก็ติดตามการแข่งขันด้วยครับ
ครับก็ฝากติดตามพวกผมนะครับแล้วก็นักกอล์ฟคนไทยทุกท่านครับในรายการนี้ครับก็ฝากติดตามฝากเชียร์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ